地雷大家都踩过，接下来就用这个弹药箱撞击来引爆 P M N 二反步兵地雷。下面让我们一起来看看它的威力如何。弹药箱瞬间被炸得粉碎，并在引爆的地方炸出了一个砂锅大的弹坑。
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับข่าวเด่นประเด็นร้อนวันนี้คือประเด็นความมั่นคงบริเวณชายแดนไทยกัมพูชายังคงเป็นที่จับตาหลังมีการพบวัตถุอันตรายร้ายแรงที่กลับมาเป็นภัยคุกคามอีกครั้งในพื้นที่ที่เคยประกาศว่าปลอดภัย ภาพที่เรากำลังเห็นอยู่นี้คือทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN-2 ซึ่งกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนที่เชื่อมโยงกับกรณีทหารไทยเหยียบกับระเบิดในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาและการค้นพบทุ่นระเบิดลักษณะเดียวกันเพิ่มเติม ทุ่นระเบิด PMN-2 หรือที่บางครั้งถูกเรียกว่าแม่ไม้ดำเป็นทุ่นระเบิดต่อต้านบุคคลชนิดระเบิดผลิตในสมัยสหภาพโซเวียตมีลักษณะเด่นคือตัวปลอกทำจากพลาสติกสีเขียวเข้มมีแผ่นยางสีดำรูปตัว X อยู่ด้านบนซึ่งเป็นจุดกดชนวนระเบิดมันบรรจุสารระเบิด ดี เอ็กซ์ ที เอ็น ที ในปริมาณสูงถึงหนึ่งร้อยกรัมทำให้มีอำนาจการทำลายล้างสูงมุ่งเป้าหมายเพื่อสังหารหรือสร้างความพิการอย่างรุนแรงต่อผู้ที่เหยียบ ความพิเศษของ PMN-2 คือการออกแบบให้ทนทานต่อแรงระเบิดจากระบบกวาดทุ่นระเบิดบางชนิดได้ดีกว่ารุ่นเก่าอย่าง PMN-1 และยังมีระบบหน่วงเวลาการติดอาวุธเพื่อความปลอดภัยในการติดตั้งโดยทั่วไปแล้วแม้ว่าส่วนใหญ่จะทำจากพลาสติกแต่ก็ยังมีส่วนประกอบโลหะที่สามารถตรวจจับได้ด้วยเครื่องตรวจจับโลหะ การค้นพบทุ่นระเบิดชนิดนี้เกิดขึ้นหลังจากเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาได้มีรายงานทหารไทยเหยียบกับระเบิดในพื้นที่เนิน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาและในวันเดียวกันนั้นยังมีการตรวจพบทุ่นระเบิด PMN-2 อีกสี่ลูกใกล้กับช่องบกทำให้เกิดคำถามสำคัญว่าทุ่นระเบิดเหล่านี้ถูกนำมาวางใหม่หรือไม่ในพื้นที่ที่เคยประกาศว่าปลอดทุ่นระเบิดไปแล้ว ประเด็นนี้ยิ่งมีความสำคัญเมื่อพิจารณาว่าทั้งประเทศไทยและกัมพูชาต่างก็เป็นรัฐภาคีของสนธิสัญญาออตตาวาหรืออนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้สะสมผลิตและโอนย้ายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลการพบทุ่นระเบิดใหม่จึงอาจนำไปสู่การตั้งคำถามถึงการละเมิดพันธกรณีระหว่างประเทศ ปัญหาทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะตามแนวเทือกเขาพนมงรักยังคงเป็นภัยคุกคามที่สำคัญจากความขัดแย้งในอดีตแม้จะมีความพยายามในการกวาดล้างมาอย่างต่อเนื่องหลายทศวรรษแต่การพบทุ่นระเบิดที่กลับมาปรากฏในพื้นที่เดิมหรือแม้แต่การวางใหม่หากพิสูจน์ได้ก็ย่อมส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของทั้งเจ้าหน้าที่ทหารและประชาชนในพื้นที่สร้างอุปสรรคต่อการพัฒนาและความมั่นคงในระยะยาว การกวาดล้างทุ่นระเบิดเป็นภารกิจที่ซับซ้อนและอันตรายซึ่งต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญและทรัพยากรจำนวนมากเพื่อให้แน่ใจว่าพื้นที่ชายแดนของเราจะปลอดภัยอย่างแท้จริง ภาพที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้คือระเบิดชนิด PMN-2 ซึ่งเป็นทุ่นระเบิดต่อต้านบุคคล Anti-Personnel Mine ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างความเสียหายหรือสังหารบุคคลด้วยแรงระเบิด นี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับระเบิด PMN-2 และข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบริบทในภาพ PMN-2 สอง เป็นระเบิดประเภททุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดระเบิด ฮิบัวเซนเคซอนนอย การออกแบบและการผลิตออกแบบและผลิตในสหภาพโซเวียตเป็นหนึ่งในทุ่นระเบิดที่พบและใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุดในการปฏิบัติการเก็บกู้ระเบิดบางครั้งถูกเรียกว่าแม่ไม้ดำ Black Widow ลักษณะภายนอก ตัวปลอกทุ่นระเบิดทำจากพลาสติกฉีดขึ้นรูป โดยทั่วไปมีสีเขียวใบไม้แต่ก็สามารถพบสีน้ำตาลได้เช่นกัน ด้านบนของทุ่นระเบิดมีแผ่นยางสีดำรูปตัว X ซึ่งเป็นจุดกดชนวนระเบิด สารระเบิดบรรจุด้วยสารระเบิดชนิด อาร์ ดี เอ็กซ์ ที เอ็น ที ซึ่งคล้ายกับ Composition B มีปริมาณสารระเบิดที่สูงกว่าทุ่นระเบิดสังหารบุคคลอื่นๆมาก การทำงานของทุ่นระเบิดทำงานโดยแรงกดบนแผ่นยางรูปตัว X ขนาด ความสูง ห้าสิบสาม มิลลิเมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรวม สี่ร้อยสี่สิบ กรัม น้ำหนักประจุหลัก หนึ่งร้อย กรัม ที จี สี่สิบ อาร์ ดี เอ็กซ์ ที เอ็น ที ความสามารถในการตรวจจับแม้ว่าปลอกหุ้มส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกแต่ PMN-2 ยังคงมีส่วนประกอบที่เป็นโลหะทำให้สามารถตรวจจับได้ด้วยเครื่องตรวจจับโลหะ ความทนทานของทุ่นระเบิด PMN-2 ได้รับการออกแบบให้มีความทนทานต่อแรงระเบิดจากระบบกวาดทุ่นระเบิดแบบระเบิดได้ดีกว่ารุ่น PMN-1 อย่างเห็นได้ชัด การตั้งเวลาหน่วงมีระบบหน่วงเวลาในการติดอาวุธซึ่งอาจอยู่ระหว่าง สามสิบถึงสามร้อย วินาทีทำให้ปลอดภัยในการติดตั้งในตอนแรก บริบทในภาพ ทุ่นระเบิด PMN-2 ถูกเปิดเผยว่าพบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดในพื้นที่เนิน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมีการตรวจพบทุ่นระเบิดชนิดนี้ สี่ ลูกใกล้ช่องบกในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเด็นสำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมาคือการพบทุ่นระเบิดชนิดนี้ในพื้นที่ที่เคยถูกประกาศว่าปลอดทุ่นระเบิดไปแล้วทำให้เกิดคำถามว่ากับระเบิดเหล่านี้ถูกนำมาวางใหม่หรือไม่และเป็นการละเมิดสนธิสัญญาออตตาวา Ottawa Treaty ซึ่งเป็นอนุสัญญาว่าด้วยการห้ามใช้สะสมผลิตและโอนทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือไม่ โดยรวมแล้ว PMN-2 เป็นทุ่นระเบิดที่อันตรายและพบได้บ่อยในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งในอดีตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกัมพูชาซึ่งมีการนำเข้าทุ่นระเบิดชนิดนี้จำนวนมากในอดีต มีข้อมูลเสริมอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเรื่องทุ่นระเบิดชายแดนไทย กัมพูชา หนึ่ง ความแตกต่างระหว่าง PMN-1 และ PMN-2 PMN-1 เป็นรุ่นก่อนหน้ามีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยมีกลไกการทำงานที่ละเอียดอ่อนกว่าและมักจะทำงานเมื่อถูกกระตุ้นโดยแรงกดเพียงเล็กน้อยมีลักษณะเป็นทรงกระบอกสีเขียวเข้มหรือดำและมีแผ่นยางสีดำขนาดใหญ่ด้านบน PMN-2 ดังที่ได้กล่าวไปแล้วมีการปรับปรุงกลไกความปลอดภัยและระบบหน่วงเวลาการติดอาวุธให้ดีขึ้นและทนทานต่อการกวาดล้างด้วยวิธีระเบิดได้ดีกว่า สอง สนธิสัญญาออตตาวา Ottawa Treaty Mine Ban Treaty เป็นอนุสัญญาที่ห้ามการใช้สะสมผลิตและโอนย้ายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลและกำหนดให้มีการทำลายทุ่นระเบิดที่ครอบครองอยู่ กัมพูชาเป็นรัฐภาคีของสนธิสัญญาออตตาวา ดังนั้นการที่พบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN-2 ในพื้นที่ชายแดนจึงเป็นประเด็นอ่อนไหวและอาจถูกมองว่าเป็นการละเมิดสนธิสัญญาหากพิสูจน์ได้ว่ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่โดยรัฐบาลกัมพูชาหรือกลุ่มติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุน ประเทศไทยก็เป็นรัฐภาคีของสนธิสัญญาออตตาวาเช่นกันและได้ดำเนินกิจกรรมการกวาดล้างทุ่นระเบิดมาอย่างต่อเนื่อง สาม ปัญหาทุ่นระเบิดชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะตามแนวเทือกเขาพนมงรักเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากทุ่นระเบิดและวัตถุระเบิดที่ยังไม่ระเบิด อี อาร์ ดับเบิลยู จากความขัดแย้งในอดีตเช่นสงครามกลางเมืองกัมพูชาและการสู้รบตามแนวชายแดน แม้จะมีการดำเนินการกวาดล้างมานานหลายทศวรรษแต่ปัญหาทุ่นระเบิดยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาและการดำรงชีวิตของประชาชนในพื้นที่ การพบทุ่นระเบิดใหม่หรือการกลับมาปรากฏของทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่เคยประกาศว่าปลอดภัยแล้วแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของปัญหาเช่นอาจเกิดจากการเลื่อนไหลของดินการเคลื่อนที่ของน้ำหรือการกระทำของมนุษย์การวางใหม่ สี่ ผลกระทบต่อทหารและประชาชน ทุ่นระเบิด PMN-2 ถูกออกแบบมาเพื่อสังหารหรือสร้างความพิการอย่างรุนแรงแก่บุคคลที่เหยียบซึ่งส่งผลให้เกิดการสูญเสียอวัยวะรุนแรงเช่นขาขาดและเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของทั้งเจ้าหน้าที่ทหารและประชาชนที่อาศัยหรือเดินทางในพื้นที่เสี่ยง ห้า การกวาดล้างทุ่นระเบิด การกวาดล้างทุ่นระเบิดเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและอันตรายต้องใช้บุคลากรที่เชี่ยวชาญเทคโนโลยีเฉพาะทางและทรัพยากรจำนวนมาก การจำแนกชนิดของทุ่นระเบิดเช่น PMN-2 มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการกำหนดวิธีการเก็บกู้ที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ประเด็นเหล่านี้ช่วยเพิ่มมิติความเข้าใจเกี่ยวกับการกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดนไทยเขมรและไม่ใช่แค่เรื่องของชนิดทุ่นระเบิดเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผลกระทบทางมนุษยธรรมการเมืองและความมั่นคงในภูมิภาคด้วยค่ะ